สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทีมหงแดงลิเวอรพูลด้วยนะครับ ที่สามารถเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซี คว้าแชมป์คาราบาว คัพมาได้สำเร็จนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ หลังจากฝ่าฟันเข้ามาถึงในรอบชิงชนะเลิศศึกคาราบาว คัพ แม้ว่ารอบที่ 3 และรอบที่ 4 พวกเขาจะต้องเจองานที่ไม่หนักมาก และถึงแม้รอบ 3 พวกเขาจะเจอทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันอย่างนอริชซิตี้แต่ลิเวอรพูลก็ผ่านมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ และยิ่งรอบต่อมาที่ต้องเจอกับคู่ต่อสู้อย่างเปรสตันนอร์ทเอนด์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพย่อมเป็นด่านที่ไม่ใช่งานยากเลยนะครับสำหรับพวกเขาทำให้แม้จะใช้ดาวรุ่งผสมผสานกับตัวสำรองลิเวอรพูลเองก็สามารถผ่านศึกคาราบาว คัพรอบ 3 และรอบ 4 มาได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเส้นทางของพวกเขาโรยด้วยกลีบกุหลาบไหม ก็คงจะไม่ถูกต้องนักนะครับ เมื่อรอบที่ 5 พวกเขาต้องเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่มีกุนซือเก่าของพวกเขาอย่างแบรนดอน โรเจอร์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นด่านหินเลยนะครับ ที่เกือบทำให้ลิเวอรพูลหยุดเส้นทางไว้ที่รอบนี้เลยทีเดียว เมื่อพวกเขาโดนนำไปก่อนถึง 2 ประตูนะครับ ตั้งแต่ 13 นาทีแรก และฉิวเฉียดจะตกรอบไปอยู่แล้วนะครับ หากไม่ได้ประตูตีเสมอในนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 5 ของทาคุมิ มินามิโนะนะครับทำให้พวกเขารอดตายมาหวุดหวิด และสุดท้ายลิเวอรพูลก็สามารถเอาชนะจุดโทษต่อเลสเตอร์ไปได้นะครับ หลังจากเสมอกันในเวลา 3-3 และในรอบรองชนะเลิศนี้เองนะครับ พวกเขาก็ต้องเจอด่านหินอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ทีมแกร่งจากลอนดอนนะครับ แถมเกมในรอบนี้นะครับ พวกเขาจะไม่มีซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และนาบีเกต้านะครับ 3 ผู้เล่นชุดใหญ่ที่ติดภารกิจรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ แต่ก็ด้วยความแน่นอนของลิเวอรพูลนะครับทำให้พวกเขาสามารถผ่านอาร์เซนอลมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ โดยที่สกอร์รวม 2 นัดจบที่ 2-0 นะครับ จนกระทั่งนะครับเดินทางมาสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับสำหรับถ้วยนี้เป็นถ้วยที่หงแดงลิเวอรพูลรอคอยมานานถึง 10 ปีนะครับ หลังจากที่พวกเขาเคยคว้าแชมป์ถ้วยนี้ครั้งล่าสุด ต้องย้อนไปถึงฤดูกาล 2011-2012 โดยตอนนั้นแม้ว่าจะเจอคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศที่ห่างชั้นกันอย่างคาร์ดิฟซิตี้นะครับ แต่ว่ากว่าพวกเขาจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ก็ไม่ใช่งานง่ายเลยทีเดียว โดยต้องยื้อกันไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษและยิงจุดโทษนะครับ หลังเสมอกัน 2-2 นะครับ สุดท้ายก็เป็นหงแดงลิเวอรพูลนะครับที่แม่นจุดโทษกว่าสามารถคว้าชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองได้นะครับ จนกระทั่งเวลาผ่านมา 10 ปีนะครับ ในที่สุดนะครับ พวกเขาก็ก้าวเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งนะครับ และคู่แข่งของพวกเขานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนโชคชะตาพามาเจอกัน เพราะทั้ง2ทีมมีกุนซือชาวเยอรมันเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญกุนซือของพวกเขาทั้งสองนะครับ ผ่านเส้นทางการคุมทีมไมนซ์และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเหมือนกันอีกด้วยนะครับ แถมทั้งคู่ยังประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ UCL ร่วมกับลิเวอรพูลและเชลซีมาคนละ1สมัยนะครับ เรียกได้ว่า แมตช์นี้นะครับจึงเหมือนกับเป็นการดวลกันของเจอร์เก้นคล็อปและโทมัสทูเคิลนะครับคนคุ้นเคยกันนั่นเอง ซึ่งรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับหงแดงลิเวอรพูลไม่อาจใช้ผู้เล่นชุดผสมได้อีกแล้วนะครับโดยนอกจากเคอร์มินกาเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือ 2 ที่เหลือเจอร์เก้นคล็อปจัดเต็มเลยนะครับทั้งปีกตัวเก่งอย่างหลุยส์ ดีอาร์ตหรือสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับหรือกองหลังคนสำคัญอย่างเวอร์จิลฟานไดนะครับก็ลงกันครบเต็มสูบนะครับซึ่งทางฝั่งคู่แข่งอย่างเชลซีก็จัดเต็มเช่นกันนะครับแต่ว่านะครับก่อนจะเริ่มเกมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับเมื่อกองกลางคนสำคัญนะครับอย่างเตียโกอาคันทาร่านะครับเกิดได้รับบาดเจ็บระหว่างวอร์มก่อนลงสนามนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องส่งนาบีเกต้าลงไปนะครับในที่สุดนะครับรอบชิงชนะเลิศก็เริ่มขึ้นนะครับเกมเป็นไปอย่างสูสีนะครับแม้ว่าลิเวอรพูลจะสามารถครองเกมได้เหนือกว่าแต่ว่าเกมสวนกลับของเชลซีก็อันตรายมากๆนะครับและก็หวิดจะทำประตูลิเวอรพูลได้หลายครั้งนะครับเกมนี้ทั้ง2ฝั่งโชว์ฟอร์มมันได้อย่างสุดยอดนะครับผู้รักษาประตูอย่างเอ็ดวาร์เมนดี้มีโชว์ super save เหลือเชื่อนะครับจากการโชว์ double save นะครับเซฟลูกยิงไกลของนาบีเกต้าและก็ลูกซ้ำจ่อๆของซาดิโอมาเน่นะครับรวมถึงลูกโหม่งช่วงท้ายเกมของเวอร์จิลฟานไดนะครับในขณะที่เคมินคาเลเฮอร์ก็โชว์ฟอร์มได้กับที่เจอร์เก้นคล็อปไว้วางใจนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับทั้ง2ทีมสามารถส่งบอลเข้าไปในประตูได้แล้วนะครับโดยที่ลิเวอรพูลมีโอกาสนะครับจากจังหวะฟรีคิกลูกสูตรนะครับอาโนเปิดมาให้ซาดิโอมาเน่สอดมาหม่งให้โจเอลมาติปมงจ่อๆเข้าไปนะครับแต่ว่าลูกนี้นะครับเวอร์จิลฟานไดไปล้ำหน้าก่อนนะครับทำให้มีผลในการสกัดกั้นขัดขวางผู้เล่นเชลซีไม่ให้มาป้องกันซาดิโอมาเน่ได้นะครับทำให้โดนลิฟไปนะครับในขณะที่เชลซีก็สามารถส่งบอลเข้าประตูของลิเวอรพูลได้หลายครั้งนะครับทั้งจากไคฮาแวตและโรเมลูลูกากูนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับด้วยความสุดยอดของเวอร์จิลฟานไดนะครับที่เช็คล้ำหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ไม่เป็นประตูนะครับรวมถึงโอกาสจ่อๆจังๆหลายๆครั้งจากเมสันเมาส์นะครับทั้งลูกชนเสาลูกยิงออกซึ่งน่าจะเป็นประตูเหลือเกินนะครับสุดท้ายแล้วนะครับจบ 90 นาทีและช่วงต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีนะครับจึงต้องดวลจุดโทษนะครับไฮไลท์อยู่ที่การส่งผู้รักษาประตูสำรองอย่างเกป้าลงมาเซฟจุดโทษนะครับแล้วซึ่งการดวลจุดโทษนี้นะครับยืดเยื้อมาถึงนะครับจนกระทั่งมาถึงผู้รักษาประตูนะครับโดยคามินคาเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูฝั่งลิเวอรพูลนะครับได้โอกาสยิงก่อนเกป้านะครับและก็ยิงเข้าไปนะครับด้วยความที่เขาเคยเล่นเป็นกองหน้ามาก่อนนะครับทำให้การยิงเฉียบขาดอยู่แล้วนะครับจนถึงคิวของเกป้าลิซาบาลาก้านะครับที่ถูกเปลี่ยนลงมาเพื่อเซฟจุดโทษนะครับแต่เขาคงไม่คาดคิดว่าจะต้องยิงเองนะครับและด้วยความกดดันครับที่ฝั่งหลังประตูเป็นกองเชียร์ลิเวอรพูลซึ่งส่งเสียงกันดังสนั่นนะครับทำให้เกป้ายิงข้ามคานไปนะครับสุดท้ายลิเวอรพูลก็คว้าแชมป์ไม่ได้สำเร็จนะครับต่อยอดโมเมนตัมเพื่อที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับต้องซูฮกจริงๆนะครับเจอร์เก้นคล็อปสุดยอดมากๆนะครับและก็เกมนี้เป็นแมตช์ที่สมศักดิ์ศรีมากนะครับทั้งลิเวอรพูลทั้งเชลซีนะครับสุดยอดทั้งคู่นะครับโอ้โห ต้องเรียกได้ว่าเป็นการประเดิมคว้าแชมป์แรกไปได้อย่างสวยงามครับสำหรับลิเวอรพูลนะครับต่อยอดโมเมนตัมในการลุยศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่ตอนนี้นะครับไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาติดๆแล้วนะครับและไหนจะมีรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เส้นทางการผ่านรอบน็อกเอาท์รอบแรกสดใสเหลือเกินนะครับเนื่องจากไปชนะอินเตอร์มิลานมาได้2-0นะครับต้องดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอรพูลชุดนี้นะครับจะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์อะไรต่อไปได้อีกไหมนะครับหลังจากที่ประเดิมคว้าแชมป์คาราบาว คัพไปแล้วนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีอีกรอบนะครับกับแฟนบอลลิเวอรพูลทั้งหลายนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่พวกคุณมีความสุขจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ